ยืนตรงๆ
เป็นไรอ่ะทำไมโดนยืนตรง
ทำไมต้องยืนตรงอะลูกหนูตีใคร ตีทำไมลูก เดินตรงๆถ่ายให้พ่อดูว่าทำไมหนูดื้อ หนูจะไม่ดื้อใช่ไหม
มันจะอะไรครับ
ยืนตรงๆ ตรงๆไม่หัน หนูตีทำไมอะลูก
มันจะ
หนูจะทำอีกไหม
มันใส่อะครับ
หนูจะเป็นคนดีใช่ไหมหนูเป็นคนเก่งใช่ไหม ตามระเบียบพักยังไง
ข้างหลัง
มือไว้ข้างหลัง ยกมือขึ้น สูงสูง
สุดแล้ว
สูงสูง
ตรงนี้นี่ ให้มัน
จะทำอีกไหม ดีๆ
เอาแบบ มา
จะทำอีกไหมครับ
มาใส่ครับ
โอเคครับแค่นี้แหละ